สวัสดีครับ สวัสดีคุณครูที่อยู่ปลายทางทุกท่านนะครับ แล้วก็เด็กๆที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกันในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยีนะครับ กับวิชาคอมพิวเตอร์ในชั้นประถมศึกษาปีที่3นะครับ วันนี้เราก็จะยังต่อเนื่องกันถึงเรื่องของข้อมูลนะครับ ซึ่งข้อมูลนั้นคุณครูได้อธิบายไปบ้างแล้วในเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ วันนี้คุณครูก็ยังอยู่ในส่วนของข้อมูลนะครับ แล้วก็จะนำ เนื้อหาของเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมาทบทวนกันอีกนะครับ ใน 2-3 ชั่วโมงนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของ เนื้อหานะครับทฤษฎีกันอยู่ส่วนการฝึกปฏิบัติเราก็จะตามมาเป็นลำดับต่อไปนั่นเองนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปทบทวนกันนิดนึงครับ เอาละครับวันนี้ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนของเรานะครับ เรื่องราวของเราในวันนี้เรามาทบทวนความหมายและประโยชน์ของข้อมูลสารสนเทศกันนิดหนึ่งก่อนนะครับ ข้อมูลหมายถึงอะไร พอจะจำได้ไหมครับ ข้อมูลหมายถึงข้อเท็จจริงอ่านเลย เก่งมากนะครับ ข้อมูลหมายถึงข้อเท็จจริง เรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันนะครับ เกิดขึ้นทั้งที่เป็นเรื่องจริง หรือเรื่องไม่จริงก็ได้นะครับ เราก็ต้อง รู้นะครับถึงความหมายของข้อมูลนะเราถึงจะได้แยกแยะออกแยกแยะถูกนะครับ ต่อไปครับสารสนเทศล่ะหมายถึงอะไรอ้าวอ่านพร้อมกันเลย สารสนเทศ เก่งมากแหมห้องนี้อ่านเก่งนะอ่านเก่งแล้วก็เสียงดังกันทุกคนเลย นะครับสารสนเทศนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าสารสนเทศหมายถึงสิ่งที่ได้จากการนำข้อมูลนะครับมาทำการประมวลผลนั่นเองแล้วเราจะนำทั้งสองคำนะครับเราจะนำคำทั้งสองคำคำว่าข้อมูลและสารสนเทศมารวมกันนะครับมารวมกันก็จะหมายถึงสิ่งนี้นั่นเองเอาอ่านพร้อมกันครับ ยอดเยี่ยมมากครับสำหรับนักเรียนห้องนี้อ่านกันเสียงดัง นะครับเอาละครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้กันในชั้นป .3 นะครับก็คือเรื่องของข้อมูลสารสนเทศก็หมายถึงข้อมูลที่ผ่านการประมวลผลด้วยวิธีการต่างๆในรูปแบบที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ทันทีนั่นเองนะครับเช่นเอกสารเสียงหรือรูปภาพต่างๆตรงนี้ยังไม่ต้องจดนะเพราะว่าเราทบทวนกันของเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราทราบถึงความหมายเรียบร้อยทีนี้เรามาดูประโยชน์กันบ้าง ประโยชน์ของข้อมูลสารสนเทศนะครับมีอะไรบ้าง ประโยชน์ของข้อมูลสารสนเทศ มีกี่ข้อเอ่ย มี5ข้อนะครับช่วยกันอ่านพร้อมกันดังๆเลย1เก่งมากเลยนี่คือข้อที่1นะครับข้อที่1คือช่วยให้เราทราบข้อมูลที่แท้จริงของเหตุการณ์ หรือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับนี่คือประโยชน์ข้อที่1ต่อไป2อ่านพร้อมกันครับ2ครบถ้วนเก่งมากนะครับช่วยกันอ่านเสียงดังๆนะนักเรียนที่อยู่ในห้องทางต้นทางและปลายทางนะครับ ประโยชน์ข้อที่2คือนะครับประกอบการตัดสินใจ นะครับใช้ในการเลือกแนวทางใดแนวทางหนึ่งได้อย่างถูกต้องและครบถ้วนนั่นเองนะครับ ต่อไป ข้อที่3อ่านอีกครั้งหนึ่งพร้อมกัน1 2 3 เก่งมากนะครับ นี่คือประโยชน์ข้อที่3นั่นเองนะครับก็จะเป็นหัวข้อของการใช้ในการวางแผนนะครับใช้ในการวางแผนเพื่อทำอะไรครับบริหารงานและสามารถนำข้อมูลต่างๆเนี่ยไปใช้นะครับ ในการวางแผนการดำเนินงานต่างๆการบริหารงานรวมถึงงานการตลาดการผลิตต่างๆได้นั่นเองนะครับเอาละครับเหลืออีก2ข้อช่วยกันอ่านเสียงดังเลยนะครับต่อไปข้อที่4อ่านครับ ท่วงที เก่งมากคือ นี่คือประโยคข้อที่4นะครับใช้ในการควบคุมสถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามีสารสนเทศระบุไว้ นะครับให้ชัดเจนเนี่ยเราก็สามารถนำสารสนเทศนั้นมาช่วยในการแก้ไขปัญหาได้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาน้ำท่วมนะครับแผ่นดินไหว นะครับหรือว่าไฟไหม้อะไรต่างๆนั่นเองนะครับเอาละสุดท้ายครับสุดท้ายข้อที่5ช่วยกันอ่านพร้อมกันเลย1 2 3เก่งมากข้อที่5ก็คือเพื่อลดความซ้ำซ้อนในการบริหารการจัดการในด้านต่างๆนั่นเอง นะครับนี่ก็คือประโยชน์ทั้ง5ข้อที่เราเรียนไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั่นเอง เอาละครับเราทบทวนกันเรียบร้อยทีนี้เรามาดูกันวันนี้ดีกว่า เนื้อหาในวันนี้นะครับเรามีด้วยกัน3หัวข้อ ก็คือ1คือประเภท นะครับ2คุณสมบัติ3การดูแลรักษา เกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลสารสนเทศนั่นเองนะครับเราเรียน3หัวข้อด้วยกันวันนี้ นะครับเอาละ ได้เวลาจดบันทึกกันแล้วนะครับได้เวลาจดบันทึกกันแล้วเอาละทีนี้ ให้นักเรียนบันทึกเลยครับประเภทนะครับประเภทของข้อมูล กลางหน้ากระดาษเลยครับ เขียนวันที่เรียบร้อยจากนั้นกลางหน้ากระดาษเลยว่าประเภทของข้อมูลเราจะต้องมาเรียนรู้ประเภทของข้อมูลกันก่อนนะครับประเภทของข้อมูลอย่างที่ ในสไลด์เขียนว่า ข้อมูลสารสนเทศจำแนกออกได้เป็น2ประเภท นะครับ2ประเภท นักเรียนเขียนเฉพาะหัวข้อลงไปครับประเภทของข้อมูล เขียนเฉพาะสีน้ำเงินลูก ประเภทของข้อมูล นะครับมีอยู่ด้วยกัน2ประเภทนะครับมีอยู่ด้วยกัน2ประเภทรีบเขียนหัวข้อครับเดี๋ยวเรามาดูประเภทที่1กัน